ทาวน์โฮมสุดหรูสไตล์โมเดิร์นอังกฤษบนทำเลที่ดีที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทราและที่นี่ก็คือ Trophy Motorway สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้ผู้ช่วยเต้าจะพาไปดูทาวน์โฮมสุดหรูในย่านฉะเชิงเทราที่เขาตกแต่งแบบสไตล์โมเดิร์นอังกฤษ
ที่
ที่นี่เขาจะมีทาวน์โฮมทั้งหมด2 type มีแบบ
มี
3 ห้องนอนกับ 2 ห้องนอนนะคะผู้ช่วยเต้าก็จะพามาดูแบบบ้าน
วันนี้
3 ห้องนอนนะคะโอ้โหทุกคนเข้ามาข้างในไม่คิดว่ามันจะกว้างใหญ่ขนาดนี้จริง
โอ้ เอา
ๆ ก็กว้างกว่าที่คิดไว้นะคะเพดานก็สูงโปร่งนะคะ
เพ
อากาศถ่ายเทคือดีมากทาวน์โฮมที่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยนะคะ
เป็น
เพราะว่าพื้นที่เขากว้างมากกับห้องครัวที่แบบมีขนาดใหญ่มาก
มา
ซึ่งทำอาหารได้จริงแล้วก็ไม่อึดอัดเลยฝั่งจะ
อีกค่ะ
built-in เป็นโซนซักผ้าก็ได้นะคะ ดูดีคือเขากว้างจริงๆ ส่วนมากเวลาซื้อบ้านก็จะชอบต่อเติมครัวนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องเลยอ่ะเพราะมันใหญ่มากหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำทั้งหมด
หลัง
3 ห้องนะคะนี่คือห้องข้างล่างที่ว้าวอีกอย่างนะคะ
และ
ห้องเก็บของใต้บันไดของเขาคือกว้างมากอันนี้น่าจะกว้างกว่าทุกโครงการที่เคยไปดูเลยนะคะคือมันทำให้เราเก็บของได้แบบเป็นสัดส่วนแล้วก็ไม่รกบ้านด้วยข้างล่างว่ากว้างแล้วนะคะ
คือ คือ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนกันนะคะ ที่บอกว่าหลังเนี้ยจะเป็น
อย่าง
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ขึ้นมาด้านบนก็จะมีห้องน้ำกลาง 1 ห้องค่ะ ห้องนอนแรกก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะโอ้โห
โอ้
คือพื้นที่ในห้องนอนใหญ่ก็คือกว้างขวางมากๆ แล้วก็ปลอดโปร่งด้วยเพราะเพดานในห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ
สูง
แล้วก็มีพื้นที่ห้องแต่งตัวด้วยเราก็สามารถมาตกแต่ง
ด้วย
built-in เอาได้เลยนะคะ เพราะเขาให้พื้นที่มาเยอะมากอันนี้จะเป็นภายในห้องที่2นะคะ
อัน
ถือว่ากว้างอยู่นะคะ ไม่ได้เล็กเลย บ้านไหนที่มีลูกนะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องลูกได้ส่วนอีกห้องหนึ่งนะคะ
ส่วน
เราจะทำไว้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องแต่งตัวก็ได้ คือหลังเนี้ยเขาแยกฟังก์ชันแบบลงตัวรองรับการใช้งานแบบไม่ต้องรอดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะ
ได้ ให้
ก็คือสดชื่นสวยมากเขาก็มาพร้อมกับคลับเฮาส์สุดหรูเลยนะคะ
และ
มีสระว่ายน้ำด้วยต้องบอกว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเป็นชุมชนที่มีคุณภาพเงียบสงบแล้วก็ปลอดภัยจริงๆ
คือ
ทั้งเดินทางสะดวกใกล้ศูนย์ราชการใกล้โรงเรียนชั้นนำมหาวิทยาลัยที่สำคัญติดถนนใหญ่เดินทางสะดวกเชื่อมต่อทางเข้าออกกรุงเทพและโซน
ที่
EEC และยังมีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงพร้อมกล้องวงจรปิดแล้วราคาแค่หลักสองนิด
แล้ว
ถ้าใครกำลังหาบ้านที่ตอบโจทย์ชีวิตเริ่มต้นที่นี่เลยค่ะ
นิด
Trophy มอเตอร์เวย์ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแอบกระซิบบอกว่าถ้าซื้อตอนนี้นะคะ
อยู่ เจ้า
แถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเลยบอกเลยว่าเป็นบ้านที่ให้มากกว่าคำว่าอยู่แน่นอน
เลย